สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่ วันนี้เราก็พามาดูที่เราชิฟฟิตไว้เมื่อวานนะคะ เราเสียบไม่หมดนี่เราก็แช่ฟิตไว้นะคะ อันนี้เราแช่ทั้งกะละมังแล้วก็เติมน้ำด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีน้ำเนาะ แช่คืนเดียวนี่ก็ไม่ถือว่า แข็งเท่าไหร่เนาะ ก็ยังละลายง่ายอยู่นะเพื่อนๆ ถึงจะเป็นแผ่นแล้วก็ตามเนาะ แต่ก็ปลาหมึกของเราก็จะไม่เปลืองน้ำแข็งแล้วก็จะสดใหม่อยู่เรื่อยๆนะเพื่อนๆตัวนี้ นี่ ออกง่ายๆเลย ถ้าแช่ไว้หลายวันนี่ก็จะแข็งกว่านี้นะเพื่อนๆ แต่ตัวนี้กำลังพอดีเลยเนี่ย เวลาเราแช่เราต้อง เติมน้ำด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวปลาหมึกของเราเขาจะ น้ำเขาจะ คายน้ำออกนะเพื่อนๆ กล่องนี้รู้สึกว่าจะสวยเนาะตัวนี้ ถ้าใครไม่มีตู้แช่หรือว่ามีที่แช่ฟรีซอย่างนี้เราก็ แช่น้ำแข็งกับน้ำนะเพื่อนๆ แต่เราต้องหมั่น แบบเอาไม้คนๆกวนๆนะอย่าให้เขานิ่ง ถ้าเขานิ่งไปนี่เขาจะแบบว่าจะเป็นสีม่วงๆนะข้างล่าง เพราะว่าเขาแน่นกัน เพราะว่าเรายังไม่เสียบไม้เนาะ เนื้อเขาก็จะติดกันนะ ช่วงเช้าๆนี้เราต้องคนไม่ใช่ว่าเติมแข็งเดียวต้องใช้มือคนๆด้วยเพื่อน แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งที่เราใส่ถุงนะใส่ถุงนี้เขาจะลอยน้ำแล้วก็ใส่น้ำแข็งใส่น้ำในถุงด้วยก็ดีดีนะเพื่อนๆดีกว่าเราใส่ถังไปเลยนะเนาะ นี่ส่วนที่ของเหลือของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราจะแช่อย่างนี้เลย ก็จะดูเด้งสวยอยู่ตลอดเนาะเพื่อนคนไหนที่คิดว่าจะแช่ฟรีซไว้ ถ้าขายไม่หมดเนาะเราก็กลัวน้ำเขาจะคลายน้ำเนาะเขาจะแฟบลง ทางที่ดีถ้าเราไม่ได้เก็บรายวันเราก็แช่อย่างนี้ดีที่สุดแล้วเพื่อนๆแช่ถังกับน้ำนี้เนาะ เห็นไหม เพราะว่าเราพรุ่งนี้เราก็ขายต่อเราก็แช่อย่างนี้เลย สะดวกสบายเหมือนกันนะเพื่อนๆ ถ้าเราขายทุกวันอยู่นะเพื่อนๆก็แนะนำให้แช่อย่างนี้แหละ เราก็ใส่ถังเดียวกันเลยกับที่เรายัง ไม่ได้หมักเนาะเพื่อนๆก็กลัวอาจจะกลัวไม่สวยแต่ก็ใช้ได้นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากแย่งจริงถ้ามีถังอื่นก็แช่ได้เหมือนกันนะคะ เขาก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆเราก็แช่รวมกันทุกครั้งเลยแหละ นี่เห็นไหม ถ้าเราฟิตไว้กลัว น้ำเขาจะคายน้ำออกแล้วก็จะแฟบ ถ้าเราไปวางขายนี่เขาจะรีบแบนนะเพื่อนๆ ถ้าเราจะเก็บหลายวันจริงๆ เราไปธุระเราไม่มีเวลาจะ ไม่ หรือว่าเราหยุดไป2-3วันนี้เราก็แช่ฟิตไว้ได้นะ แต่ว่าถ้าขายวันต่อวันนี้ใช้น้ำแข็งอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยู่บ้านนอกเนาะก็จะมีรถน้ำแข็งส่งทุกวันเนาะ เราจะลงน้ำแข็งวันละ3สอบ หรือว่า2สอบ4สอบอย่างนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ เราจะมีน้ำแข็งอยู่ตลอดแล้วก็จะราคาถูกด้วย ถ้าเราไปซื้อตามร้านค้านี่เราจะเปลืองแล้วก็แพงด้วยนะเพื่อนๆ แถวบ้านนอกเราเขามีถังให้ยืมด้วยแหละ ถังใหญ่ๆที่เราจะเก็บน้ำแข็งนะเขาจะมีให้เราด้วย เราไม่ต้องซื้อ แต่ถ้าเป็นถังรุ่นเล็กๆอย่างนี้เราเอาไปขายนี่เราต้องซื้อเองนะเพื่อนๆ รุ่นเล็กๆอย่างเงี้ยก็จะเก็บน้ำแข็งดีเหมือนกัน แต่ถ้าเราใช้กล่องโฟมนี่ก็จะละลายเร็ว จะเปลืองน้ำแข็งเหมือนกันเพื่อน ถ้าเพื่อนๆ เก็บตังค์ได้แล้วก็แนะนำให้ซื้อถังนะ ถังจะเก็บน้ำแข็งแล้วก็เวลาเราเสียบไม้เรา กล่องโฟมเขาจะไม่ติดขึ้นมาด้วยอ่ะ แต่ก่อนเราก็ใช้เหมือนกัน แต่ใช้ถังนี้จะประหยัดน้ำแข็งดีมากๆเลยนะเพื่อนๆ นี่ตัวนี้วันนี้เราก็จะทำไปวันอังคารค่ะ แล้วก็จะทำเพิ่มด้วย ไม่รู้จะได้กำไรเท่าไหร่นะกระสอบวันนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเต็ม20โลเท่าไหร่เลย ทำไปได้แค่700แล้วก็เหลืออีกครึ่งนึงที่ยังไม่ได้หั่นเนาะ พอเนี่ยไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะเพื่อนๆวันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยจะไม่ได้ พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ก็ให้กำลังใจเพื่อนๆมือใหม่กันนะคะ สู้ๆกันไปค่ะ